สวัสดีครับ เป็นคาเงโร่เจอกับ เอ่อ
ฮาจิ
กับนะทาจิคาเซะ
ของใหม่หมด
กูกูไม่น่าใส่ซองใสเลย จริงๆเอานี้ใส่เลยก็ได้
โอเค ตัดกี่ใบ
สามใบ
เนี่ยปอมันเข้าพอดีเลยเว้ยแล้วกูไปใส่ซองใสก่อนแล้วกูต้องไล่ถอดซองใสทีละใบ
เอากี่ใบตัดกี่ใบอ่ะ
หนึ่งใบ
กูต้องไล่ถอดซองใสทีละใบเนี่ยนะ
ชึบ
ใช่
เปลี่ยนสอง
เป็นสาม
โอ้โห
เฮ้ย
ตัดเท่าไหร่
เอ้ยเป็นเป็นสองเป็นสอง
ตัดกี่ใบ
ตัดห้าใบครับ กี่ใบครับของของผม
เก้าไปเบาๆเลขสวย
สามสี่
ปุ๊บ สาม
ห้าหก
มันจับวาง
เอาไปไป
เอาไปเลยห้าแล้ว
ทำไมรู้สึกว่าเพลงไม่เข้ากับบรรยากาศเลย
ต้องมาจากการไหนอะ
มันต้องแบบเงียบๆชันๆมีเด็กเดินอยู่คนเดียว
ตี หิว
หิว
หิวขึ้นมือไว้
สองผมต้องไปแต่งที่ดีทีแล้วเกียร์สองร้อย
อย่าลืมใช้ skill ทูนะ
เก้าพัน
น่ะไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เออมามามา
โอ้โห เพลงมึงเฮี้ยมากบอส
ใช่ไอ้เดี๋ยวใหม่อะเพลงอะไรดี นี่ไหม Imaginary Friend
โอ้โหชื่อมันคุ้น
เอาเพลงนั้นอ่ะไอ้ตื้อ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 
เพลงไหนเพลงนี้นะ
ที่ไหนอะ
เพลงที่มีดนตรีอ่ะ
อันนี้ก็มีแต่ดนตรีนะน้องคุยนะสาวเพลงนี้ไม่รู้เพลงอื่น
แล้วแต่เองอ่ะ
มันสี่
ปล่อยปล่อย
หิวแต่ใช้ละแต่ใช้หิวละ
ไม่คอร์สฟรีเลย ไอ้
เฮ้ย
รอพลัง
เตซินนี่แบบเช็คก่อน
ไม่ใส่ ไม่ใส่ อยู่ดียีทาบันกากเลยไง
ได้เหรอ
อ๋อได้ด้วยอ๋อตอนนั้นได้ตอนนั้นได้
ได้ไหม แล้วมันมีเข้าสู่คู่แข่ง โอเคได้
กูเริ่มจะดันมากเลยกูทิ้งมือทิ้งมือด้วยดิเฮ้ยทิ้งมือซีบีด้วย
โอ้โหทิ้งไว้ไหนดีอะ
เฮ้ยมึงจะถามมันมึงถามมันไม่ได้ถามมันไม่ได้โอ้โหมันกลับปากกองดิ เช็คมาครับ
จบตอนนี้เรื่องอะไรต่อพี่
บัดดี้ไงจะมึงจับนานแล้ว
เล่นการ์ดไงพี่ ถามไป
อืมสงสัยต้องมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้านนี้แล้วล่ะ
จัว เอาออก
แล้วครับ
ถ้าพ่อแม่ผมกลับมานี่คงสงสัย
กินอะไรเหม็นๆแล้วแล้วทำไมการ์ดเต็มห้อง
ซ้าย
อืม
คริหิวน่ารักจังอ่ามีแค่สามใบเหรอ
ใช่ของโกอะไรดิน
มีคนขโมยไป
ใช่ ต้องต้องเป็นคนนั้นแน่ๆด้านหน้าน้องอะ
กูจะเอาไปทำเหี้ยอะไรตอนไปนี้ตายชุบ สกิลไปนี้มาลงสนามเซอร์บัสสองจัวให้เราจัวหนึ่ง
ผมจะลุกขึ้นเต้นแล้วนะไม่ไหวแล้ว
ตีห้าพันตี กินสามอย่าเพิ่งดิทำเทคก่อน
โอเคครับ
กินสามจัวหนึ่งบวกหมื่นห้าแต่ไม่เป็นไรมีซีจีจัวสกิลนี้จับจัวอีกหนึ่งจับไม่ได้เท่าไหร่
ห้าใบ
ชุบ
คำซิงกาโต
จุบจุบจุบ
จืบโหไดเทมาก
หืมล้อกูนะมึงล้อว่ะ
โอ้ดีเอ็น
ไม่เท่เท่าปอตาเมื่อกี้หรอกปอตา
เกียร์สามสองไป
ถ้าสมมติไปเตะการ์ดเท่มากเลย ไอเฟส
ผมต้องรีบขายโนวากับไดเมนออกแล้วเนี่ยเพราะสตาร์เกียร์
เกียร์สองครับ ทำไม มันแยกกันนะ
ไม่งั้นสตาร์เกียร์ผมจะเจ็บหนักมาก
ใคร
ไป
ผมเนี่ย ผมมีทั้งไดเมนทั้งโนวาไง
กูอ่ะมันเจ็บมันแยกออกมันกูเจ็บไง กูไม่เล่น กูไม่ เล่น กูไม่เล่นเขียวเลย
The Purge
แต่กูเล่นขาวทุกแคน
ใช่
The Purge
แล้วมันเอาเอาแยก โอ้ย
เอ้ยโนวามันออกคู่กับอะไร
โคตรแบบไม่กล้า
The Purge
คู่กับเมกา
ไปกิวครับ
เล่นเหรอ
ไม่ไม่ไม่เลยไม่เลยเอ้ยแต่แต่ต้องมีคนเล่นแหละ
ไปกิวครับ
เพราะว่าเมกาช่วงนี้คนฮิต
ขนาดไหนอะ
มันก็ skill มันเหี้ยดีอะ ห้ามคอคอลัมน์หนึ่ง
หรือว่าคนคนคนใช้น่ารักนี่เหรอ
ปึ๊บ
อืมแล้วก็บังคับ counter blast ของฝั่งตรงข้าม
มึงเล่นเนี่ยบอกเฮ้ย ยิงหนึ่ง damage เหรอ
ไม่ใช่ไตกิวคาตาบาสยิงครับ
อันนี้
อืมของใหม่มาแล้วว่ะมีใบเดียวอย่างเท่อะครับ เท่เกิน
กี่ใบครับ
หนึ่งใบ
อยากรู้มากเลยมันใบอะไร ขออนุญาตครับ
ก็โชว์กล้องดิ แล้วไปดูไปดูในกล้อง
ฮึบ
โชว์ครับ กี่ใบครับ
สองใบ เดี๋ยวโควิดหายจะเรียกน้อง น้องเบนซ์
ได้นี่
มาเล่นโลกร้าย
น้องเบนซ์เลยเหรอ เบนซ์ใช่ไหม
ไม่น้องประยุทธ์
นั่น โอ้ย
เรียกให้ถูก
โอ้ย
เอาเถอะปอเล่นแล้ว
พี่เรียกใช่ไหม
นานนานคลิปมันจะนาน
ใช่นาน
เด็กใหม่ก็จะมึนๆหน่อยนะฮะ
อยู่มาห้าปีเนี่ยนานจังเลย
ทิ้งหนึ่งใบ
เอาเขาโซ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ
เสิร์ฟขึ้นมือ อืม
ถ้าว่างๆก็ลุกขึ้นเต้นเลยพี่
ให้เพลงมึงเพลงมึงเดือดเลยวะ
ทิ้งครับ กิวเวนชิบหงาย
งานอะไรอะ
หงายอะไรก็ได้ กินหนึ่งเดมได้เช็คสี่ไรกิวเนี้ยตีถ่าย เมื่อแวนตีไงดำสอง
ทำไมผมจัดเด้งเหนียวจังเลย
มันเอ็ด
ไม่ได้เหรอ
ใช่สามหมื่นหนึ่งไอเทมสองบวกห้าพันสี่ออทริปเปิล
เท่าไหร่นะ
สามหมื่นหนึ่งสี่ไพร
จีกะจีกะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สามหนึ่งตอนนี้ชน
เจ็ดสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าหกสามสี่ห้าหกไม่เคยเล่นจอใส่เกียร์สามน้อยขนาดนี้มาก่อนเลย
อันนี้สามลูก
เกียร์สามเกียร์สาม
ใช้สามลูก
บาย
ไอเดมเลยสามลูก
งายดำ เออ
ตึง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 
จุบเทรนจุบเทรน
เงียบ เอาบายนี่ว่ะ
นานี่ก็ปนา
เธอของฉันจัว มีเมื่อเริ่มต้นและเปลี่ยนของเขาไหมเนี่ย
อืม
ฉันขอทิ้งการ์ดชื่อมันวันการ์ดและสไตล์เป็นตัวใหม่ อย่างเท่ๆ
เท่
อื้อหือเอ้ย มือหนาจังวะ
โอ้ยเฮียโอ้ย
ไม่หนาวะ
โอ้ขอทุบ
เอาช่างแม่งโชว์ของใหม่ครับ
โอ้โห
โชว์ของใหม่ โชว์ของใหม่
ทำไมพี่
ไอ้จริงตัวนี้มันจะดีกว่าไงเฮ้ย โชว์เขาอีก
โอ้โห
เนี่ยตัวนี้จะดีกว่า
เฟล bro
อะกูกูลงเลย เห็นแล้วใช่ไหม
อะไตคิวไม่ใช่เว้ย
ใช่ พี่ใช้อยู่พี่ไม่ลืมนะ พี่ไม่ลืมพี่ฮะ
ยัด
ขอ
มียัดด้วย
อืม
เฮ้ย อันนี้น่าสนน่าสนใจนะ
อะไรวะ
น่าน่าใส่กับห้องน้ำ
ลง
ห้องน้ำ
มันต้องการชื่อไม่ซ้ำไหม
ฟาดแวนสองไปนี้ตาชุบนะ โอเค ฟาดแวน
เท่าไหร่ครับ
สิบห้า สิบห้าฟาดแวนตีกินสาม
อันนี้รอบสุดท้ายไปหรือกี่รอบ
จนอย่าเพิ่งมันจะกลับมาอีกบวกตัวละห้าพันตัวนี้บวกอีกห้าพัน
ตีเท่าไหร่ครับ
แวนสามหกสองขี้สี่ได้
อันนี้เท่าไหร่ครับ
สสองหนึ่งสิบหกเดี๋ยวแวนเพิ่มอีกห้าพันตัดกี่ใบ
สามใบ ตาหน้าผมจะโชว์ของไง
จวนหนึ่ง
ผมคิดอยู่
ตีลูกเบาๆ
เกียบ
คีคีโยนนี่
มีครับไงแดม
คีโยนนี่ยี่สิบเอ็ดสองคี
ขนาดเท่าไหร่ครับ
ยี่หกสองคี
เกือบได้
ทำไมทากี่มือหนาวคาเงโร่วะ
โอ้โห
ไปแล้ว
ทำไมทากี่มือหนาวคาเงโร่วะชิบหายแล้วปอ
ยี่หกสองคี
กิฟฟอน
มือเข้าหนาเกินไปแล้วปอ
ผ่านแล้วเฮ้ยมึงจะเอาไหมโชว์ของใหม่ปอพี่ พี่ควรจะเป็นด็อกมาแต่พี่เล่นตัวนี้ มึงต้องโชว์ของใหม่
โอ้ถ้าถ้าใช้ดอกมาจริง ดูมือด้วยจะใช้ไหม
ไม่ใช่
ใช้เลยพวกความเท่พี่กี้ยังใช้ไปนี้เลย
ผมก็ตายฟรีดิ
อันนี้พี่ควรใช้ใบนี้พี่ควรใช้ใบนี้นะเว้ย
โอ้
พี่ก็ใช้ใบนี้ไปโชว์ของใหม่อะของใหม่อะคิดแล้วมาก
เปลือง
เอามาแล้ว มาแล้วครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยนะขอคิดโซนตัวเองเล่น
ถอดจริงถอดจริงโดนเล่น
เฮ้ย มาแล้วพวกผมเท่ครับ ดันมาเปิดได้ในคลิป
ไม่นะดอกมา
ตะวันสองบายบายหมดเลย
ที่มือกี่ใบนะสองใช่ไหม
เลือกมือสามใบ
สองใบ เฮ้ยแต่ว่าถือว่าคุ้มค่านะปอ ทิ้งมือสองใบนะ แล้วหนึ่งใบลงมาไล่ <laughs> เปลี่ยนฐาน
คอลบห้าพัน
เอาแล้วมึงมาทำไมเนี่ย
ไม่โชว์โอเวอร์หลอดนะ ไม่มีโอเวอร์หลอด
นี่ไงมีโอเวอร์ลอดอยู่ใบหนึงเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวมีอยู่
เอา
อืมเมาสกิลครับคาร์บาร์
เธอจะเล่นได้เหมือนเป็นเธอสุดท้ายเนาะ
ไม่ได้ปอ
หนึ่งใบหนึ่งใบ
เจ้าจะทำให้ด็อกมาเสียเปรียบไม่ได้
คอครับ สกิลครับโซบาสองครับ จุดหนึ่งครับ
เหือของรกมากแต่เสร็จต้องรีบเข้าห้องน้ำแล้วค่อยออกมา
ตีแล้ว
มาดิ
นี่บวกสองสองพันตามเดม มีแปดใบไปหมื่นแปดสองหมื่นสาม
ฮะ
สองหมื่นสาม
เนี่ย
ข้างนี้ถ้าแวนตีสิบหกสิบเจ็ดเอ้ยสิบหกสองหมื่นหนึ่ง
ไม่ไม่ต่างกันนะ
สกิลใบนี้จวดหนึ่งครับห้าพันนี่นี่ครับกลับใต้กอง
เอา
จากกี่ใบครับ
หนึ่งใบ
สามหก
อะอะพีจี
ขี้เอาข้างสองหกสองขี้อ่า
เผาจีโซน เผาจีโซน
เออไฟแช็กมาดิพี่ฮะ
เดี๋ยว เผาเล่น
พี่ฟุกแกล้งน้องเหรอ
แกล้งพี่อะไรพูด
พี่พูดว่าอะไร ใช้อะไรของใหม่เนี่ย
ใช่
เอามึงก็
พี่ พี่ยุยง พี่เป็นผู้ยุยง
ซ้ายซ้าย ฉันกาดก็ไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้แล้วบอก
ยกเว้นผมจะจวดด้วยตัวเองแล้วก็ซิกเมด
นี่โชว์ของใหม่อ่ะอยากโชว์ของใหม่อ่ะ
เฮ้ยยังโซบัสได้อยู่ยังโซบัสพอได้อยู่
มันติดจนเบรกไหมไม่ติดอะไรเลยนี่หว่าขอสองอันนี้ตายชุบ
ไม่น่าโชว์ของใหม่เลย
อาตีสิบเอ็ด
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
โอ้ยตาเลยไปตัดตัดจบคลิปไป
เฮ้ยอีกตา โอเคครับทาจิคาเสะชนะไป
โอ้ย
ว้าว เอเป้
อีตา